ตื่นเต้น
เออ
อ่า เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราไม่ตื่นเต้นมีแต่แววคุมได้ค่ะ
ตื่นตื่นเต้นตื่นเต้น อ่า
คือแววก็ทำแต่ละแต้มไปแต่ละแต้มไปถึงแม้ว่ามันจะสูสีเพราะเรารู้ว่าคนนั้นเขาเก่งแน่นอน
อืม
เพราะเขาเป็นดาบเนี้ยเป็นของเขาคนจีนคนเนี้ย
ครับ อืม
ที่ผ่านมาสถิติเขาไม่เคยแพ้ใคร เราแพ้เขามาห้าหกครั้งแล้ว ผิดพลาดมาหันมาหาผู้ฝึกสอน
เออผู้จอง
เขาก็จะบอกเราว่า
เออ
ทำยังไงเราก็ฟัง
ครับ อืม
แล้วเรามีสติ
อืม
วันที่สิบสี่เท่าอ่ะวันนั้นอ่ะที่คนไทยเห็นแล้วขนลุกอ่ะ
อ่า
สิบสี่เท่า
สิบสี่เท่าใช่
กรรมการอยู่ข้างหลังเรา
เออ
แต่อีกฝ่ายตรงข้ามเขาจะเห็นกรรมการ
อ่าฮะ
เขาได้เปรียบเราเสียเปรียบ
ใช่เรารู้ละเราเสียเปรียบ
ใช่
สิบสี่เท่า
ใช่เขาเขาเห็นกรรมการเขา
เอาไงวะเอาไงเอาไงเราบอกตัวเองเอาไง
แล้วก็ถอดหน้ากากแล้วสูดลมหายใจ
อืม
ตั้งสมาธิ
อืม
ฟัง
ฟัง
อย่าออกก่อน ออกเสี้ยวหนึ่งเราเสียใบแดงแน่ เพราะเราโดนใบแดงมาสามครั้งแล้ว
อืมอืมอืม
เพล อะไร
เละอะไรอะไร
เล่เราก็ออกเลแล้วพร้อมเลยให้ได้ เราต้องมีสมาธิฟัง
ปลายเสียงมันพอดีกับเราเลยเหรอ
ใช่ ใช่
โอ้ยตรงนี้มันสุดยอดไม่ได้นะ
ก่อนก็ไม่ได้ ใช่ ก่อนก็เสีย
แต่นั้นมันต้องฟัง
หลังก็เสีย
เออ
นั่นแหละคือสมาธิค่ะ